สิ่งแรกเลยคือดีไซน์ถูกใจ ดีไซน์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ทั้งขนาดรถภายในที่กว้าง
ด้วยความที่ภายในมันหรูหรามากอ่ะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ใช่รถราคาประมาณนี้ค่ะ มันเป็น luxury ของการใช้รถใช้ถนน ใครๆมองเห็น Leapmotor แล้ว โอ้โห นี่4 ล้านแน่
Leapmotor C10 เนี่ยเป็นรถที่ดี ขับขี่สบาย มีการตอบสนองที่ทันใจ
ให้นิยามสั้นๆ คือ Luxury ค่ะ มันเรียบหรูดูแพง
และตอบโจทย์สำหรับครอบครัวมาก ๆ ครับ
สำหรับรถ Leapmotor นะคะ ใช้ไปทำงานในทุกวันเลยค่ะ เราจะค่อนข้างเดินทางกันทุกวันเลย เพราะว่าเด็กๆต้องไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยก็คือเหมือนขับจากบ้านไปโรงเรียนแล้วก็ไปที่ทำงานค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับ Leapmotor C10 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ครับ ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะชาร์จที่บ้านแค่ 1 ครั้ง แล้วก็สามารถเดินทาง 300 กว่าโลเนี่ยใน 1 สัปดาห์ ถือว่าตอบโจทย์คุ้มค่ามากนะครับในเรื่องความประหยัด
คืออาจจะด้วยว่าระยะทางที่เราขับไม่ได้ไกลมากด้วยอะค่ะ แต่ว่ามันประหยัดมากถึงกระทั่งว่าสัปดาห์หนึ่งอะบางทียังไม่หมดด้วยซ้ำอะค่ะ แล้วก็แปลกใจตรงที่ว่าบางทีแบบคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้หลุดอยู่ในรถ แต่ว่าเด็กๆอยู่ในรถอย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถให้เขาเปิดแอร์เย็นๆอยู่ในรถได้
อีกอย่างก็คือเราขับรถไปกินกาแฟไปทานอาหารในสถานที่ต่างๆ ได้ไกลขึ้นปกติก็จะอยู่ใกล้ๆ อันนี้เราอยากไปทานข้าวทานกาแฟอะไรไกลๆ เราก็ ใช้ไปได้เลย
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องค่าน้ำมันละ
นะครับ ใช่ ส่วนตัวผมนะครับ Leapmotor เนี่ยสิ่งแรกเลยคือดีไซน์ถูกใจ โจทย์แรกที่เราตั้งไว้ก็คือเราอยากได้รถครอบครัว แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าคันแรก ก็มาเห็น Leapmotor C10 เนี่ยดีไซน์ถูกใจมาก และเป็นรถครอบครัว ทั้งขนาดรถแล้วก็ภายในที่กว้าง ถือว่าตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเรามาก ๆ เลยครับ เวลาเราขับตามรถคันข้างหน้า แล้วเราอาจจะขาดสติไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แล้วรถมันจะเตือนแล้วก็หยุดให้เรา อัตโนมัติ อีกอันนึงก็คือเวลาเราถอยมันก็จะช่วยเตือนเราว่ามีรถมาจากด้านหลังนะอะไรเงี้ยถือว่าให้ความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ
มีสิ่งกีดขวาง ชีวิตประจำวันเลย
ฟังก์ชันใช่ไหมครับที่ถูกใจที่สุดก็คือน่าจะเป็น guard mode เพราะว่าเวลาเราลงไปทำธุระแล้วเราก็เปิด guard mode ไว้นะครับ
เด็กๆก็ยังอยู่ในรถได
เด็กๆก็อยู่ใน้รถได้กลับขึ้นมาก็
ยังเย็นเหมือนเดิม
แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Nap Mode ส่วนตัวก็ไปรับลูกจากที่โรงเรียนตอนเย็นใช่ไหมครับ เราก็เปิด Nap Mode ไว้ 20-30 นาทีนอนรอรับลูกเงี้ยครับ เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายมากครับ
ถ้าสมมุติว่าส่วนตัวเองแล้วให้นิยามสั้นๆ คือ Luxury ค่ะ ภายในด้วยความที่มันหรูหรามากอ่ะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ใช่รถราคาประมาณนี้ค่ะ มันเป็น Luxury ของการใช้รถใช้ถนนมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าใครๆมองเห็น Leapmotor แล้ว โอ้โห นี่ 3 ล้านแน่ 4 ล้านแน่ มันเรียบหรูดูแพงมากๆ
สำหรับตัวผมนะครับ Leapmotor C10 เนี่ยเป็นรถที่ดี ขับขี่สบาย และตอบโจทย์สำหรับครอบครัวมาก ๆ ครับ